อันนี้น่าสนใจ มีคนบอกว่าพาร์เกอร์ใช้พลังแมงมุมตัวผู้สะกดตัวเมียได้
หยุดเลยไม่เอา
<laughs> เคเค เจ้าแห่งแมงมุม
เราอยู่บนนี้ทั้งวันได้ไหม ด้านล่างวุ่นวายชะมัด
แท้จริงแล้ว SPIDER-MAN คือเด็กหนุ่มชื่อปีเตอร์พาร์เกอร์
ฟังนะ ผมไม่ได้ฆ่ามิสเตอริโอ โดรนตั้งหาก
โดรนพวกนั้นเป็นของเธอ
ใจนึกของเธอรู้สึกโล่งไหม
หมายถึงอะไร
ตอนนี้ทุกคนรู้ความจริง ไม่ต้องปิดบังหรือโกหกใครแล้ว
เขาบอกนะว่าฉันไม่อยากโกหกเธอ แต่จะบอกคนอื่นยังไงว่าฉันเป็น SPIDER-MAN ตอนนี้คนรู้กันทั่ว ฉันไม่ได้ห่วงตัวเอง แต่มันกำลังทำร้ายคนอื่น ฉันคิดว่าจะแก้ไขเรื่องทั้งหมดนี้ยังไง
ไงปีเตอร์ ลมอะไรหอบมา
ขอโทษที่รบกวนคุณนะครับ
ขอละเราปกป้องคนครึ่งจักรวาลด้วยกันเรียกฉันแบบสบายๆก็ได้
โอเค สตีเฟน
ไม่ชินหูแต่อนุญาต
ครั้งหนึ่งมิสเตอริโอเผยตัวตนของผม ชีวิตผมมันพังพินาศ คุณช่วยเสกให้มันไม่เคยเกิดขึ้นได้หรือเปล่า
สเตรนจ์อย่าใช้เวทมนต์นั่น มันอันตรายเกินไป
ได้ ไม่ใช่ คนทั้งโลกจะลืมว่าปีเตอร์พาร์เกอร์คือ SPIDER-MAN
เดี๋ยวทุกคนเลยเหรอ เหลือไว้สองคนได้ไหม
เวทมนต์มันเลือกคนไม่ได้
งาน เอ็ม เจ จะลืมทุกเรื่องที่เราเผชิญด้วยกัน
อย่าเข้ามายุ่มย่ามกับเวทมนต์เชียว
โอ้พระเจ้าเนทเขาเป็นเพื่อนซีผม ป้าเมย์ก็ควรจะรู้ด้วย
อย่ามาขอร้อง
เรียบร้อยแล้วเหรอ
เราเปลี่ยนเสถียรภาพของกาลและอวกาศ มัลติเวิร์สเป็นสิ่งที่เรายังรู้น้อยนิดจนน่าเกรงขาม ปัญหาคือนายพยายามใช้ชีวิตสองแบบ ยิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งอันตรายมากเท่านั้น จงระวังในสิ่งที่ต้องการพาร์เกอร์ ว่าไงปีเตอร์